ขอพูดบ้าง กานต์ วิภากรออกมาโพสต์ร่ายยาวปมสมรักคำสิงห์บอกเลยงานนี้ชาวเน็ตเห็นด้วยเพียบ จากประเด็นของสมรักคำสิงห์ที่มีเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังถูกนักมวยชื่อดังกระทำการอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศ ต่อมาทางด้านสมรัก ออกมายืนยันหนักแน่นว่าไม่ได้ขืนใจสาวคนดังกล่าวด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย และอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน พร้อมทำการแต่งตั้งทนายเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตเป็นจำนวนมากรวมไปถึงกานต์ วิภากร ก็ขอออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน กานต์ วิภากรออกความเห็นปมสมรักคำสิงห์ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาร่ายยาวแสดงความคิดเห็นส่วนตัวลงบนอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องนะคะ ขอวิพากษ์วิจารณ์ตามประชาชนทั่วไป เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวไม่มีเจตนาจะหมิ่นประมาทหรืออะไรใครนะคะ หนึ่ง จริงๆแล้วความคิดความคิดเห็นของเรา คือสมรักอะไม่ต้องไปถามอายุมันหรอก เพราะอะไรรู้ไหมคะ ใครเข้าผับได้ก็แปลว่าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วจะรู้ไหมล่ะ ถ้าไม่ถามมันอะ ถ้าสมรักไม่เผลอพูดซะก่อน เรื่องอายุก็แถไปเลยว่าจะรู้ไหมล่ะว่ามันอายุ สิบเจ็ด เข้าผับมาก็แปลว่า ยี่สิบ ขึ้นไปแล้ว ตูผิดตรงไหน สอง ทางผับก็เปิดกล้องวงจรปิดว่ามีการตรวจบัตรประชาชนคนมาเที่ยวนะคะ เด็กเข้ามาได้ยังไงถ้ามันอายุ สิบเจ็ด ถ้ามีการปลอมแปลงบัตรประชาชนถือเป็นอาญาแผ่นดินปลอมแปลงเอกสารราชการนะคะ หรือไม่ก็เอาบัตรเพื่อนนั่นแหละให้เขาดู แต่คนตรวจบัตรไม่ได้สนใจอะไรหรอก เห็นเป็นบัตรแล้วก็ผ่านไปคือไม่ใช่สนามบินไงคะ สาม ทางสมรักผิดอยู่แล้วเพราะว่าเด็กอายุ สิบเจ็ด แต่มันมีข้อกฎหมายทางออกเยอะมากที่ไม่ต้องติดคุก ถ้าเป็นอันแรกนะคะ คือเด็กไม่ยินยอมอันนี้โทษหนักค่ะ จำคุก สองถึงสิบ ปี ปรับ สี่หมื่น ถึง สองแสน บาท และในเคสที่เด็กยินยอมโทษก็จะเป็นจำคุก สองถึงสิบ ปี ปรับ สี่พัน ถึง สองหมื่น บาท แต่อย่าลืมนะคะว่าสมรักเคยทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติให้ประเทศไทย ถือเป็นความดีความชอบที่สำคัญมากที่ศาลจะรอลงอาญา สี่ ขอออกความเห็นด้านทางเด็ก สิบเจ็ด บ้างนะคะ เห็นผู้ปกครองบอกว่าเป็นเด็กดีอนาคตไกล แต่กลับเข้าผับตอนอายุ สิบเจ็ด ปลอมบัตรประชาชนก็มีความผิดทางอาญา ปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารปลอม เด็กนี่ต้องการแบล็กเมย์แน่นอนต้องการเงินเจ็ดหลักหกหลักเท่านั้นเอง และมีการไปด้วยกันอย่างเฉยๆ เดินเข้าโรงแรมหรืออะไรของเขาอะ แล้วก็ขึ้นรถไปยินยอมกันทั้งหมดทุกอย่าง และอยู่ดีๆคิดกันได้ว่าต้องไปแจ้งความคือไม่เข้าใจอะ ระวังคดีพลิกนะคะ แล้วน้องอะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พ่อแม่ตายายครอบครัวน้องน่ะพัง อย่าลืมนะคะว่าทางผู้ชายอะเขาไม่ใช่คนธรรมดานักกีฬาทีมชาติเหรียญทองโอลิมปิกใครจะไม่ช่วย ถึงไม่ช่วยจากหลักฐานที่ตำรวจจะต้องพิสูจน์มา เดี๋ยวก็รู้วันสองวันเนี่ย เด็กอะไรไม่น่าคิดสั้นไปทำร้ายครอบครัวชาวบ้านเขา ห้า ก็ไม่ได้จะให้ท้ายสมรักหรอกนะ ผู้ชายอะมันก็หื่นอยู่แล้วล่ะ ยิ่งไปกินเหล้าที่ผับเจอผู้หญิง มึงก็เอาหมดแหละ หก แต่อยากจะบอกว่านั่นคือสมัยโบราณค่ะ สมัยเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาห้ามให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าผับ เจ็ด ผู้ชายที่จะหิ้วผู้หญิงไปด้วย ไปต่อหรือไปนอนมันเช็คประชาชนทุกคนเลย แปด แต่สมรักพี่แกก็ซื่อบื้อเหลือเกิน อันนี้ต้องขอตำหนินิดนึงนะคะ ต่อโพสต์หน้าค่ะ อีกทั้งยังแสดงความเห็นต่อว่าต่อนิดๆ คือว่าผู้ชายเอาผู้หญิงไปนอนเนี่ย ตอนเนี่ยเขาเช็คบัตรประชาชนกันเลยนะ เพราะว่าโทษมันหนัก เป็นอาญาแผ่นดินด้วยเป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะ แล้วคุณไปอยู่ไหนเนี่ย ความคิดเห็นส่วนตัวที่จะให้เลือกข้างไหน ยังไงเราเลือกฝ่ายผู้ชายอยู่แล้ว เพราะดูจากเจตนาและอะไรก็คือผู้ชายมันก็หื่นตามเพศของมันนั่นแหละ แต่ผู้หญิงเนี่ยอายุ สิบเจ็ด แต่ชั่วโมงบินสูงไม่เบา คือจะแบล็กเมย์เอาเงินเขาถึงขั้นยอมอับอายไปทั่วประเทศ ตูละไม่อยากจะคิดเลยว่าอายุ สิบเจ็ด หรอหรือว่าอายุ สี่สิบเจ็ด ไม่อายใครเลยเอาปี๊บคุมหัวหน่อยนะหรือว่าอยากดัง เป็นกำลังใจให้ลูกๆของสมรักนะคะ ส่วนคุณพ่อปรับปรุงตัวเองบ้างนะคะ ไม่ใช่เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเห็นผู้หญิงไม่ได้ ขอตำหนิหน่อยเหอะทำไมไม่นึกถึงหน้าลูกๆบ้าง ลูกๆเป็นเด็กดีน่ารักทั้งนั้นสงสารเขา เพราะเราก็มีลูก ถ้ามีปัญหาครอบครัวโด่งดังแบบเนี้ย ซึ่งเรามีบ่อยมากแล้วคนที่เจ็บปวดคือเด็กๆ กลับตัวกลับใจสังคมยังให้อภัยเลิกมั่วได้แล้วแก่แล้วเข้าใจนะคะ